ซึ่งทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็เตรียมพร้อมจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ สามสิบสาม รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าไดโนเสาร์เกมค่ะ ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการของเทคนิคแสงสีเสียงค่ะ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้ทำการซ้อมใหญ่ค่ะ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าไดโนเสาร์เกมค่ะ ซึ่งจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และสนามในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะซึ่งก็จะมีเหล่าบรรดานักกีฬามาจากหลายจังหวัดในทางภาคอีสานเข้าร่วมในครั้งนี้
ครับ
โดยมีอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบแปด ปีนี่นะคะโอ้เรียกได้ว่าเยาวชนของชาติเลยนะคะ
อืม เยาวชนเลยนะฮะ นี่ชุดเป็นชุดย้อนยุคย้อนวัยไหมฮะ
อ่านะเป็นแบบว่าขบวนนะคะ สร้างความตื่นตาตื่นใจนะ
อ่า ครับ
โดยที่จะมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด สิบสอง ประเภทค่ะ ประกอบไปด้วยฟุตบอล วอลเลย์บอลในร่ม เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอลชายหาด ฟุตบอล เปตอง แบดมินตัน เทเบิลเทนนิสหมากรุกไทย
ครับ
หมากฮอสไทย
อืม
กรีฑา และก็วิ่งมินิมาราธอนค่ะ
ครับ
โดยนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็กล่าวว่าในพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ก็จะเป็นการเปิดที่ยิ่งใหญ่ด้วยเทคนิคแสงสีเสียงตระการตาค่ะ
อืม นะฮะ
เรียกได้ว่ามีขบวนพาเหรดของเหล่าบรรดานักกีฬาและก็การแสดงต่างๆของนักเรียนในจังหวัดขอนแก่นนะคะ โดยจะใช้การแสดงพื้นบ้านของอีสานในการโชว์ต้อนรับแขกที่เดินทางมาร่วมแข่งขัน ซึ่งกีฬาดังกล่าวนี้จัดเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ โดยเป็นการเสริมสร้างให้เยาวชนเป็นนักกีฬามีน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้รู้จักชนะเนี่ยรู้จักการให้อภัย และก็เป็นกิจกรรมระดับภาคอีสานที่จะมีเยาวชนจากทุกจังหวัดในภาคอีสานมาเข้าร่วม เพื่อเป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการเป็นนักกีฬาระดับประเทศต่อไปนะคะ
ครับนะฮะไดโนเสาร์เกมนะฮะ
อืม ค่ะก็
ครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ
ใช่ก็ขอต้อนรับนะคะสำหรับทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อาจารย์ต่างๆ
ฮะ
แล้วก็น้องๆนะคะ
อืม
เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นของเราก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีถึงแม้ว่าในสนามจะคือการแข่งขัน
ใช่ครับนะฮะ
แต่พอออกมานอกสนามนี้ก็คือเพื่อนกันทั้งนั้น
อืม เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับน้ำใจนักกีฬามีให้กันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
อืม ค่ะ
น้องๆมาแบบนี้นะฮะ ผู้ปกครองก็มาด้วย
อ่า
อ่าคณะครูอาจารย์ คณะเจ้าหน้าที่ก็มาด้วย
อ่ะ
นะครับ มีกิจกรรมร่วมกันนะฮะ ก็
ใช่ค่ะ
สร้างสรรค์สัมพันธภาพ สัมพันธไมตรีดีๆ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงการได้จับจ่ายใช้สอยช่วยให้เศรษฐกิจของเมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับกระเตื้องขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม นะ ซึ่งวันงานเนี่ยบริเวณถนนหน้าสนามอบจ.ขอนแก่นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรถนะคะใช่ค่ะ
ครับ รถติดนิดนึงนะฮะ
ยังไงก็อยากจะให้เอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ
โอ้โหดูสิ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่ากิจกรรมใหญ่พอสมควรนะคะ
อืม ครับผม